ท้องห่างนี่มันเป็นเป็นจั่งใดคะพี่
อ่าปกติ
ท้องห่างนี่หมายถึงว่า
หมายความว่า
เพิ่นกลับสัตว์บ่ตรงรอบบ่คะ
อ่า ปกติวัวเนาะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมัน มันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเดือน ถ้าเกิดลูกสามเดือนปั๊บมันจะกลับสัตว์
อืม อ๋อ
ระยะเวลาที่ปกติคือกลับสัตว์อยู่ที่ประมาณสามเดือน ถ้าเกิดหลังจากหั้นล่ะถือว่า ถือว่าห่างพอถือว่าห่าง
ถือว่าห่าง มันห่างนี่ก่อนก่อน
เพราะว่าปกติเนาะ อ่า วัวเนี่ยมันจะท้องเก้าเดือนถ้าเกิดได้อีกบวกกับอีกตอนหย่านมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พร้อมกลับสัตว์เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งปีพอดี ถ้าเกิดเลี้ยงได้ตกลูกปีละลูกละลูกละลูกเนี่ยจะถือว่าปกติ
อืม
อ่าอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันห่างจากหั้น อ่า คือสมมุติว่าแม่เนี่ย แม่เนี่ยห่างเนื่องจากว่าอยากให้เพิ่นได้กินนมเต็มที่ ให้เพิ่นโครงสร้างเพิ่นใหญ่เต็มที่ เอาออกปีหนึ่งยอมเสียเวลากับแม่เนี่ยไปลูกหนึ่ง
อืม
จากปกติแทนที่จะปกติ
ได้ปีละ
มันต้องได้สองแล้ว
อืม
ก็ยอมเสียเวลากับเพิ่นก็มาเจอปัญหาตรงที่ว่าพอ พอยืดมา พอห่าง พอลูกห่างปั๊บมดลูกมีปัญหา
อืม
ถ้าเกิดเราจับแยกพอสามเดือน พอลูกได้สามเดือนแม่น แม่นบ่กลับสัตว์เนี่ยต้องจับลูกแยก พอแยกลูกปั๊บงัวจะกลับสัตว์ ถ้าเกิดลูกบ่กินนมมันจะกลับสัตว์
อ๋อ
มันจะเฮ็ดให้ลูก
อ๋อ
ลูกที่เราได้เนี่ยผลผลิตเราจะได้ปกตินะครับ